สวัสดีครับ ก็มาอยู่กับชายบ้านนานะครับเหมือนเดิมนี่คุณปู่ทำบาปอีกแล้ว วิ่งกันได้คนละ6เที่ยวนะครับ สายสวิงแตก ก็จอดไว้ นี่คันนี้ก็เสีย คันนี้สายน้ำมันเครื่องแตกแล้วก็คอยช่างมาถอดนะช่างอัดสายมาก็ถอดให้ต่อ อ่ะนี่ เดี๋ยวเราไปเดินไปถามเจ๊พึ่งว่า เจ๊พึ่งทำอะไรกินข้าว คุณปู่ทำบาปอีกแล้ว
น้องทาลองตระเตรงเหรอโอ้หนอเอ้ย
แม่มอสได้กี่เที่ยว
5 เที่ยวครับ
อุ้ยได้5โอ้ดีแล้วได้ 5
ได้ตั้งห้า
อเล็กซานเดอร์
ได้6ครับ
โอ้อเล็กซานเดอร์ได้6โอ้โห
ถามพ่อใหม่ครับ ผมได้เยอะกว่าเพื่อนครับ
อ๋ออันนี้
รวมทุกคัน
นี่สายดันนะครับไม่เคยถอยดันอย่างเดียว
น้องกินได้ แต่ว่าใช่
ชอบเรื่องการดัน
โอ้ชอบเรื่องการดันใช่ไหม ดันอย่างเดียวไม่ถอย
ติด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 เอ้ย
สายดันนะ พ่อไม้สายดัน
สายตามแม่สายตา
อ๋อ
ม ตามโว้ยตาม
เรามาดูนะกับข้าวของเจ๊พึ่ง
มาตามก็ซ้ำ
เขาทำอะไร โอ้เมนูวันนี้เมนูต้มไข่
ของสมชาย
แม่เมนูต้มไข่เขาต้มให้ ชายบ้านนา ชายบ้านนารู้สึกว่าจะเจ็บขาอีกแล้ว นี่ โอ้ อร่อยมากเลยครับดูสิครับกับข้าว
แต่ด้วยแต่ด้วยแต่สมใจกินไม่ได้
นั่น วางคือไปไหนวะ
โอ้ จอดเป็นแถวเลย เจ๊พึ่งเดินไปหาหัวหน้าจรุยหน่อยสิ
ทำไมคะ
จะให้หัวหน้าจรุยโยนดินใส่หน่อย
นางลงมาแล้ว
ลงมาแล้วนะ
ที่บ้านอยู่
โอ
โอ้กี่ป้ลาแล้วนี่
ไม่นางลงมาแล้ว
ใบบนปลาสนาม ประเมตรตะกัวรถยนต์เนี่ยมี ชน
นางลงมาแล้ว
นี่นะครับเป็นพ่อไม้สายดันนะครับ ดันอย่างเดียวไม่ถอย ดันดินนะอย่างอื่นดันไม่เป็นหรอก
ทำเหมือนกระต่าย
เจ๊พึ่งหัวเราะเจ๊พึ่งถูกใจ
เปล่าไม่ได้หัวเราะไม่หัวเราะ
ดูสิครับกับข้าวนะครับ
มาติดตามมาหงพันมี
เฮ้ย